เรามีคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะครับและเขาอยากจะมาแบ่งปันกับพวกเราครับ เมื่อ7 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ม
มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับทับเส้น
ี เกิดจากอะไรครับ
เกิดจากคิดว่าน่าจะเกิดจากการยกของหนักครับผิดวิธี ทำให้แบบเรายืนอะไรเงี้ยครับ ยืนก็ปวด แล้วเดินก็ปวดครับ แล้วนั่งก็ตึง จะตึงตรงด้านหลังเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ชามาลงที่ขาครับ
ข้างเดียว
ข้างซ้ายครับผม
ไปหาหมอไหมฮะ
ไปครับไป
คุณหมอสันนิษฐานหรือว่าเราคิดไปเอง
เอ็กซเรย์ครับ
เอ็กซเรย์
ข้อที่5ข้อที่6ครับ
ข้อ5ข้อ6 นะฮะ
ครับผม
เคลื่อนเพราะการยกของผิดท่า
เคลื่อนครับ การยกของหนักผิดวิธีครับ
แล้วคุณหมอบอกว่าต้องทำยังไงครับ
คุณหมอบอกว่า ก็ ให้ประคองไปก่อนแล้วก็ ผ่าตัดถ้าใช้ชีวิตประจำวันได้ก็ไม่ต้องผ่าตัด
ถ้าใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ต้องผ่าตัด
คือให้ กินยาแก้ปวดบรรเทาไปก่อนครับ
บรรเทาอาการด้วยการทานยาแก้ปวดแต่ตัวเราอะ
ครับผม แต่ตัวเรา
ขาก็ชา
ขาก็ชาแล้วก็
หลังก็ปวด
ครับผม
ทำอะไรได้บ้างไหมเล่นกีฬาได้ไหม
ขับ วิ่งไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้
วิ่งไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ขับรถ
ครับ ขนาดขับรถครับต้องขยับคือว่าขยับ ท่าที่ว่าไม่ให้มันปวดนะครับ
นั่งเหมือนคนขับรถเมล์ฮะ
ครับผมขยับไปขยับมาเงี้ยครับ
คือคนขับรถเมล์เวลานั่งเนี่ยก็จะนั่งแก้มเดียว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือแก้มก้นนะฮะอาจารย์ เป็นท่าปกติมาตรฐานชายไทยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะต้องนั่งอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมต้องเอียงข้างหนึ่งครับ
คือก็ต้องมาเอียงข้างขวานี่แหละเพราะซ้ายคุณชา
ครับผม ครับ เพราะชายมันชาข้างซ้ายมันชา
กีฬาก็เล่นไม่ได้ทำกิจวัตรประจำวันเดินเหินก็ไม่สะดวก
ครับผม ครับไม่สะดวก
ทรมานไหม
ครับผมทรมานมากทีนี้มันก็กระทบกับเรื่องพวกงานด้วยครับ คืองานนี้เราต้องยืนทำงาน ทีนี้ยืนไม่ได้ก็ต้อง ขอกับเขาขอเขานั่ง ทีนี้หัวหน้าก็มองว่าเราไม่
ขี้เกียจสิ
ขี้เกียจหรือเปล่าอู้งานหรือเปล่า
ทำงานอะไรครับคุณ
ยืนเกี่ยวกับพวกทำเกี่ยวกับประกอบอะไรมอไซค์ครับ
อ่าฮะ
บริษัทฮอนด้าครับไทยฮอนด้า
อ่า
คือต้องยืนทำงานตลอด
คือเป็นช่าง
และเข้ากะด้วย
ประกอบถูกไหมฮะ
ครับแผงประกอบครับ
ก็ทำงานได้ไม่สะดวก
ครับผม
แล้ว
ลักษณะงานคือต้องยืน
คราวนี้หมอให้กินแค่ยาแก้ปวด
อย่า
วิธีการรักษาท่านบอกไงบ้างครับ
การรักษา คือห้ามยกของหนักแล้วก็กินยาแก้ปวด คือว่าถ้าจะผ่า ก็ไม่รับรองผลครับไม่รับรองผลว่าจะหายหรือเปล่า 100% หรือเปล่า
คือผ่าตัด
ครับผ่าตัด
เพื่อจับไอ้กระดูกหมอนรองกระดูกนั่นน่ะ
ครับผม
ให้กลับเข้าที่เหรอฮะ
ครับให้กับ ผ่าตัดออกแล้วก็หาอะไรมาเสริมครับ มาเสริมตรงข้อกระดูกครับ
อุ้ยอาจารย์ครับแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่เคลื่อน
มันปิ้นออกมาครับมันปิ้นเคลื่อนแล้วก็ปิ้นออกมาด้วยมันทับเส้นนะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือถ้าหมอวินิจฉัยนะเราต้องเชื่อไว้ก่อนละนะคะว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
เพราะจริงๆถ้าหมอนรองกระดูกเคลื่อนไม่เยอะเนี่ยนะคะแค่นอนหงายราบเนี่ยนะคะ
ครับ
เฉยๆสัก2 อาทิตย์มันก็จะดีขึ้นมันจะค่อยๆกลับเข้าที่แต่ถ้ายกของหนักอย่างที่ว่ายกผิดท่าปกติเราต้องย่อเข่ายกนะ
อืม อ่าฮะ
ห้ามก้มยกใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ มันอาจจะเคลื่อนเยอะอย่างที่หมอว่า
อืม
นะคะแต่เพราะว่ามันถึงกระชาใช่ไหมฮะมันก็คงจะเยอะหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราจะไม่ผ่านะคะมันก็ต้องใช้ support ช่วยแล้วก็จะต้องพักอะฮะ
ครับ
นอนพักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ายังขืนทำงานอยู่ยกของหนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งแย่ลงไปทุกที
ครับ
แล้วก็อาจจะต้องผ่าตัดอย่างที่หมอบอกนะฮะ
ครับ7 ปีที่แล้วเป็นแบบนี้
ครับ
ต้องทรมานอยู่กี่นานเท่าไหร่ครับ
ทรมานนานอยู่7 ปีครับ
ฮะ
7 ปี
คือ7 ปี
ตั้งแต่ปี36ครับ
ก็ต้องทนกินยา
กินยาแก้ปวดอยู่อย่างเงี้ยครับเรื่อย
แล้วก็ หยุดงานบ้างเปลี่ยนงานบ้าง
ๆครับผมหยุดงานบ้าง
เจ้านายก็ ดูว่าขี้เกียจ
ครับผม
ทนอยู่7 ปี
7 ปี
ไม่ได้มีการรักษาด้วยวิธีอื่นเลย
ไม่มีครับกินแต่ยาแก้ปวด
มีกินยาอย่างอื่นไหม
ยาคลายกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้
มียาสมุนไพรยาม่งยาหม้อฝังเข็มอะไรมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่ทำเลย
ไม่ทำเลย
แล้วทำยังไงฮะวันดีคืนดีมีใครมาบอก
แล้วทีนี้ก็ ภรรยาครับคุณยุพิน เขา
ภรรยาคุณยุพินหรือว่ายุพินเป็นภรรยาคุณ
ชื่อคุณยุพินครับภรรยา
อ๋อภรรยาชื่อคุณยุพินนะฮะ
ทีนี้เขาก็แนะนำให้
แหมเรียกเป็นสามีที่น่ารักมากเรียกภรรยาคุณยุพินนะฮะ
ทีนี้เขาแนะนำให้กินครับบีมสีชมพู2 เม็ด
ลองให้ทานสีชมพู2
ตอนเช้า
เม็ดตอนเช้า
แล้วก็ บีมสีเขียว2 เม็ดตอนเช้าแล้วก็ ก่อนนอนบีมสีชมพู2 เม็ดแล้วก็สีเขียว2 เม็ดเหมือนกันครับ
เดี๋ยวอีกทีนะเช้า2 เม็ดสีชมพู
ครับ
แล้วก็
แล้วก็สีเขียว2 เม็ด
2 เม็ดสีเขียวด้วยคือ4 เม็ด
ครับผม สีเป็น4 เม็ดครับ
แล้วก่อนนอน
ก่อนนอนสีชมพู2 เม็ด
สีชมพู 2 เม็ด
แล้วก็สีเขียว
สีเขียว
2 เม็ด
2 เม็ดโอ้โห
วันละ8
เดี๋ยวผมยังงงอยู่เนี่ยเขียวชมพูอย่างละ2เดี๋ยวอาจารย์พิเชษมีคำแนะนำเรื่องนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งอ่ะกินอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
กินอยู่ ก็กินอยู่ เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งก็ อาการ เริ่มดีขึ้นประมาณ 70%
อืมคืออะไรดีขึ้นบ้าง
ยืนได้ยืนคือไม่ปวดยืนนานๆได้ครับ
ยืนนานได้ไม่ชาไม่ปวด
ครับผม ครับผมแต่
แล้วอาการปวดหลัง
อาการวิ่งยังไม่ได้
ยังขยับตัวไม่ได้
ปวดชายังชาอยู่ตามขายังชาอยู่
แสดงว่า7 ปีเนี่ยคุณมีการควบดูพฤติกรรมความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตลอด
ดูตลอดครับ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าชามากชาน้อยพอกินอันนี้เข้าไปปุ๊บรู้สึกเลยว่าชาน้อยลง
กินยาแก้ปวดอยู่ ครับผม
อ่าฮะ
แต่ว่าต้องกินคู่กับยาแก้ปวดไปก่อนช่วงแรกยังไม่ได้ลดยา
ช่วงแรกยังทานคู่กัน
ค่อยๆค่อยๆลดยาไปเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้พอหลังจากนั้นก็เดือนที่สองที่สามมันก็ ทานไปเรื่อยๆครับมันเพราะมันดีก็ทานไปเรื่อยๆเพราะเรามั่นใจในยาตัวนี้แล้วในผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วครับ
อืม อืม ยังทานไปต่อเนื่องอีก2 เดือน
ครับผม
สูตรนี้เหมือนกัน
ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เช้าสี่ก่อนนอนสี่
ครับผม
อ่าฮะ
แล้ว
แล้ว
อาการก็ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้กลับไปหาหมออีกครั้งไหม
หมอไม่ได้ไปหาแล้วครับ เพราะว่าหมอไม่ถ้าไปหาหมอที่ต้องผ่าอย่างเดียว
อ้าวไม่อยากรู้แล้วเหรอว่าไอ้กระดูกที่มันเคลื่อนเนี่ยมันกลับเข้าที่ไหม
ก็อาการมันดีขึ้นแล้วใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแล้วครับ
โอ
เกือ
้
บจะ 100% ประมาณหลังจากนั้น3 เดือนก็ ประมาณ 80% ได้แล้วครับอาการเริ่มดีขึ้นวิ่งเหยาะๆได้แล้วครับ
ลองวิ่งได้ ออกกำลังกายได้
ครับผมกระโดดเชือกได้
กระโดดเชือกได้เอออ่ะเดี๋ยวผมกลับมาถามอาจารย์พิเชษฐ์สงสัยแน่ๆเลยฮะ
ครับ
ครับ <laughs> สงสัยครับ คุณหมอยุพิน คุณหมอยุพิน
คุณยุพินฮะ <laughs> คุณหมอให้ทานยังไง
จริงๆแล้ว เดี๋ยวผมขอกราฟสีชมพู ขณะที่มีการปวดเนี่ย
ครับ
สาเหตุเนื่องจากว่า สาร3ตัว มันหลั่งเยอะเกินไปจากเม็ดเลือดขาว
อืม
คือ TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 นะครับ ถ้ากินเฉพาะสีชมพู มันจะลดลงมาอย่างรวดเร็ว
ครับ
อาการปวดจะหายอย่างรวดเร็ว นะครับอาการปวดจะชะลออย่างรวดเร็ว และในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่ออาการปวดมันหายไป สิ่งที่เราใส่เข้าไปเป็นองค์ประกอบของแคปซูลสีชมพูเนี่ย มันมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกมีความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อน
อืม อืมฮึ
นะฮะ ขึ้นมาชดเชยไอ้ส่วนที่สึกหรอไป
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอาการอักเสบหายไป แล้วอาการปวดก็จะไม่กลับมาก็เนื่องจากว่ามีการสร้างกระดูกอ่อนเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
นะครับอันนี้คือผลที่จะได้จากการกินแคปซูลสีชมพู
สีชมพู
ทีนี้เรามาดูแคปซูลสีเขียว ขอแคปซูลสีเขียว เราจะเห็นว่า ถ้ากิน4แคปซูลต่อวันมันตรงกันข้าม
อ๋อ
มันตรงกันข้ามนะฮะจะเห็นว่า TNF alpha เนี่ยซึ่งอยู่ในกลุ่ม2เนี่ย ไอตัวที่2นะฮะในกลุ่ม2มันเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ interleukin 6ในกลุ่ม2เนี่ย TH2 เนี่ยตัวที่2ในกลุ่ม TH2 เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ interleukin 17ในกลุ่ม TH17 มันก็เพิ่มขึ้นนะ
อืม
เพราะนั้นตัวเนี้ยมันจะสวนทางกับสีชมพู
อืม
นะครับแต่โชคดีที่ว่า ตัวที่ทำให้เกิดอาการปวดจริงๆอาการอักเสบตัวนี้คือ TNF alpha
อืม
ในตัวสีชมพูมันลดหวบลงไปเลย
ครับ
ตัวสีเขียวมันเพิ่มก็จริงแต่มันเพิ่มน้อย
อ่าฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอาการผลลัพธ์โดยรวมก็คือว่ามันก็ปวดน้อยลง
ครับ
แต่ถ้าไม่กินสีเขียวเลย
ครับ
ปวดจะหายไปเร็วกว่านี้เยอะ
อืม
เร็วกว่านี้เยอะนะครับ
อืม
แต่โอเคเมื่อกินไปแล้วก็โชคดีว่าไม่ได้ปวดมากขึ้นเพราะกินสีชมพูอยู่นะครับเป็น
ครับ
ครับ
กรดอยู่ แต่ก็ส่วนทั้งสองแคปซูลเนี่ยมันมีองค์ประกอบที่เหมือนกัน
ครับ
คือมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกและกระดูกอ่อนเหมือนกัน
อืม
วันคุณทนปวดนานหน่อย ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีการร่วมกันสร้าง มวลกระดูก
กระดูกอ่อน
สร้างกระดูกอ่อนทางที่ดีนะครับทางที่ดีก็คือว่าใช้แต่สีชมพูก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วเมื่ออาการดีขึ้นแล้ว แคปซูลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้อาการหายเร็วนะฮะ
อืม
แต่กินตลอดเวลาไม่ได้
ครับ
ไม่ควรจะกินต่อเนื่องก็ควรจะถอยออกมา
อืม
ทีนี้หมอยุพินคงจะเป็นห่วงคุณมากเกินไปก็เลย
กลัวหายไม่ทันฮะ
กลัวหายไม่ทัน
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าหากกินสีชมพูแล้วอาการดีขึ้นแล้วก็ให้ถอยลงนะครับก็กินให้น้อยลงหรือกินเฉพาะช่วงก่อนนอนนะฮะแล้วอยากจะสร้างมวลกระดูกต่อไปสร้างภูมิต้านทานต่อไปก็ค่อยมากินสีเขียว
ครับ อืม
แล้วก็ค่อยๆ merge ค่อยๆผลักออกไปลักษณะอย่างนั้น
ก็คือไม่ควรกินคู่กัน
กินคู่กันเนี่ยมันก็ ไปต่างกันไปสร้างมวลกระดูกอะแต่เรื่องอาการปวดเนี่ยมันช้า
อ่าฮะ ไม่ได้มีผลเสียแต่แทนที่จะเป็นผลดีอาจจะน้อยลง
ไม่ ครับก็ปวดหายน้อยลงหายช้าลง
อืม ช้าขึ้น
ครับหาช้าขึ้นหรือช้าลง
อันนั้นแหละฮะนานขึ้นแล้วกัน
นะ
แหมอาจารย์อธิบายดีอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยเดี๋ยวมันบ้านแตกเลยนะ
นะครับ
ครับ
ก็
แล้วตอนนี้ดีแล้วอาการไม่มี
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับสีชมพูก็ตอนนี้ก็เลิกทานแล้วยาแก้ปวดก็เลิกกินเฉพาะสีเขียวอย่างเดียว
โอ
คือ้ว่ารักษาสุขภาพไว้ก่อน
รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็อาการชาก็หายไปด้วยอาการปวดก็หายไป
ครับ ครับผม
อยากแนะนำให้ไปลอง เช็คอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะจะได้มั่นใจว่ากระดูกหมอนรองกระดูกมันเข้าที่ปกติไหม
ครับผม
ดีไหมฮะ
ครับ
อ้าวแล้วก็เรา
ถ้ามีโอกาสจะได้ไปเช็ค
ควรเช็คฮะควรเช็คฮะคุณหมอยุพินฮะบังคับหน่อยฮะ <laughs> ควรจะบังคับให้ไปเช็คนิดนึงนะครับเพราะว่าเรายังต้องใช้ร่างกายในการทำงานนะครับเอาละครับขอบคุณคุณประทุมนะครับ
บิมหรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ